บาดเน เกิด กับตายนายกับข้า สามีภรรยา โอ้กันมาตะโลกจอง โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อเมืองบ่ตายนั่นบ่พอแม่นหาได้กะบ่มี นี่ละน้อเพิ่นจังว่าสิเป็นนายและเป็นเจ้า เหลือเป็นสงฆ์ ก็สง ข้า ว่าเอ้ยพอเป็นเท่าไรชาวนากรรมกรโปตำต่อยกะหามุมดอกเมียงมอน โอ้ยพ่อเอ้ยเพิ่นว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่น เล่นเห็นพวกนังละครหนังนอพอนอ แนวโมนั้นสายยังเขาแสดงแต่งเองได้เป็นเรื่อง บาดว่าพอ วารีบุญอุ้มของเฮานี่แล้วตายจนมืด ตายจนเตียงเหลียอยู่เพียง แต่ซากเท่าอีพ่อเอ้ย พ่อเอ้ยพ่อตายจากลูกและเต้าจากของเขาที่แต่งมา โอ้ยพ่อยังพ่อตายไปนั้น โลดบ่คือตั้งแต่ตอนพ่อไปคา บ่มีมือสิกลับมา โอ้ยบ่มีมือสิปืนตื่น พ่อว่าเลี้ย บัดว่าไทยเย็นอื่นเพิ่นไปหาเที่ยวข้างก็ยังคงดอกเต่ามา ป้าเอ้ยพอคันว่าพอไปให้ ยังสิได้กลับมา คันนี้พอไปนะยังสิได้กลับบ้าน เกินบาทพอละมันหายแนวว่าพอตายบ่มีมือสิปืนเตือนไปเลยน้อง โอ้ยแม่ อมรรัตน์เอ้ยพ่อของเฮาบ่มีมือว่าสิเป็นขึ้นมาได้ดอกดังลังเง พ่อเอ้ยพ่อเจ้าสร้างไปวังวัง บ่เหลียวหลังขึ้นมาสร้างเนาะพ่อเนาะคันบ่เอิ้นสั่งไก่โอดพ่อเอิ้นดอกสั่งไก่ นี่ยังว่าตั้งแต่แม่แมงกับลูกสาว ลูกชายลูกเขยลูกสะใภ้หลานสาวหลานชายของเจ้านี่ละไว้ให้หำละกำอกหาความสุขบ่ มี เลยแต่เจ้าตายสลายลาง วาลีเอ้ย อันมุนมังสมบัติจางเหลือตั้งแต่ อ้อยมือ ตนเจ้าเคยได้ก่อยพ่อเอ้ย พ่อเอ้ยพ่อลูกของเจ้ามากินหอดเด่น ก็กินข้าวดอกความผาก็กินอาดอกความถวยก็กินกล้วยดอกความบี พ่อวาลีเอ้ยลูกของพ่อ มากินเห็นตั้งแต่กิ่ง โลกของพ่อยังเป็นเด็กพ่อเอ้ย พ่อยังบ่ายแพ้ผาดกะผาดพี่ยุ่งอิน โลกก็กินบ่เปลี่ยนอมรลัดวิโรธวัชรากินบ่เปลี่ยนอีพ่อบาลี ก็ยังอ่อน โลกก็นอนบ่หลับตัวเจ้าก็ยัง กอม โอ้ยพ่อถนอมเลี้ยงวิโลดออกจนใหญ่ยามลูกเจ้านั้นใหญ่แล้วมาตายจ้อยจากลูกไป นี่ยังพ่อตั้งแต่แม่เมงกับลูกนี่ละไว้ ให้ห้องหำละกำอกแดง โอ้ย หาความสุขบ่ มีเลย แต่พอตายไปแล้ว ตกกลางคืนลูกกับฝันเห็นหน้า กลางเว้นมา เบิ่งแต่ลูกเจ้าแล้ว โอ้ยรูปของพ่อวาลีลูกสาวใหญ่ยกมาจูบข้างขวาลูกซ้ายน้อยยกมาจูบข้างซ้ายบ่ายแล้วบ่อยากฟัง ในแม่นี่แม่เมียงจิตหอดไหลยังได้พาลูกหลานสร้างโอเทศทวนกุศลหา ไอ้พ่อ มารองรับกส่วนบุญน้ำด้วย แม่นเจ้าทรมานใหม่ ในอบายก็ตามทางเด้ออวันนี้ ว่ามาเด้ อ วาลีเอ้ย พ่อเอ๋ยพ่อวาลีบุญอุ้มเอ๋ย ว่ามาเด้อในมือนี้แม่นวิญญาณสองเจ้า เป็นวิญญาณของเจ้าเนาเดียนไหนก็ตามสร้างอีพ่อเอ๋ย ว่ามาเด้อมาบ่เห็นโอปลางดอกพงเสือกะบอตี ว่ามาเด้อ มาเด้อ วาลีบุญอมเอ้ยเอิ้นซอยเด้อเปียง มาเด้อ โอ้ยน้อพอถือว่าในมือนี่เป็นมือแม่นมหาชัย แนวใดๆลูกของพ่อหลานของเจ้าญาติพี่น้องของเจ้ากะเดงหามาคบกันแต่งมารอทาง จังบ่ามาถอน มาหอดหาดหน้าร้อนเจ้าจะได้นั่งเจ้า เด้อ ไปเรียน มอดดอนหัวหน้ามาหอดป่าป่าแต่อย่าแว่เล่นดอก ไอ้ละตีพอวาลี ไปอันซ้อน เล่นดอกนังเสยอย่ามาเศร้าอยู่ตั้งเกยบดินาดหน้าดอนอาเจ้าหลงหนทางหนทางให้รับฟังนอเสียงนี้ มาดีๆเคียงแค่ แม่นพอสั่งลูกสาวสั่งลูกสายสั่งลูกเขยลูกสะใภ้สั่งพี่น้องคนใด ให้เจ้าดอกลืม สา อีพ่อเอ้ยสิ่งที่แล้วแล้วมาไก่โลกกะโทษให้อภัยบางอย่าใส่กำว่ามาเด้อ มาเด้อ พ่อวาลีอุ้มบุญเอ้ย เอิ้นซอยแน่อสมเอ้ย โอ้ยในตอนนี้กันแม่นพอวาลีมาทางน้ำไอ้เจ้าไต่กว่ามาได้พอเด้อกันจะมาทางให้เจ้าจะสนป่าหญ้าคากันจะมาทางนาเจ้าจะสนดอกป่าเขา อีพ่อเอ้ยกันจะมาฮอดแล้วอยากกินจี ลูกสาวใหญ่ ลูกสาวใหญ่ อมรรัตน์เจ้ากาสิเลียนไปหา ท่านเจ้าอยากกินปลาวิโรธลูกสายน้อยกาสิเลียนไปแต่ง อยากกินออมกินแกงลูกเขยลูกสะใภ้ตลอดหลานสาวหลานสายตลอดแม่เม้งนั่นที่ได้ก็หายบ่กิน ว่ามาดี มาเด้อ พ่อวาลีอุ้มบุญเอ้ย โอ้ยน้องแม่โอ้ยน้องพ่อมื้อนี้ดวงวิญญาณของพ่อเฮาคือสิมาดอกถึงแล้วลูกแต่แม่แม่ลูกเอาไปมาพันแขนผูกคอ มาผูกแขนหลวงพ่อ มาพันแขนหลวงพ่อ คันเจ้าผูกตั้งแต่ปลายพ่อวาลีก็สิได้ตั้งแต่ปลาย เงินนั้นก็ผูกน้ำดอก แน่เด้อเดือดตนลาวเนาะอันโม่หลวงพ่อเนี่ยบ่เป็นหยังดอกเดือดตนนี้พอเฮาเนาะ บัดว่าเราเฮ็ดไห้เฮียนบ้านใหญ่ใส่หลังโตหน้ากะมีสวนกะมี บัดให้บุญหาอีพ่อนี่มาผูกตั้งแต่ฝ่ายอีพ่อไว้นี่รับบ่ได้ รับบ่ได้ โอ้ยในมื้อนี้พ่อเอ้ย ลูกของพ่อบ่ได้ผูกตั้งแต่ปลาย เอาเงินผูกน้ำอยู่ บิโรดเป็นบ่เนี่ยผู้ใดแม่นบิโรดที่แม่นผู้ใดน้อเนาะ ลูกไส้ลาเจ้านั่นได้ใบลอย หนึ่งแดงแดงเปิ้นนายแย่งมามัดกันผูกแขนเอาไว้สาธุเด้ออีพ่อเอ้ย ว่างลวงหันละ อีพ่อกะเบิ่งเอาโลดเด้อลูกอีพ่อไม่ได้คนใจดีๆกว้างๆคนละร้อยละร้อย คันบ่ได้หลายกับผู้ละใบ50แสดงว่าฮักอีพ่อหลาย กับผูกผู้ละร้อยกันฮักหน่อยๆก็แสดงว่าผูกผู้ละเศร้าละเศร้า อีพ่อแล้วก็สิรับได้อยู่ดอก แล้วก็สิฮู้จักอยู่ดอก โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อในแม่นี่ฝ่ายผูกแขนกำลังเริ่มมาพันแขนมัดคอมาผูกแขนหลวงพ่อเป็นต้นแทนพ่อวาลีนี่ละใบเน่าข้างดอกอยู่น้ำราชการลองลำต้องก้อยจากนี้ป่าเด้อพ่อเด้อ รับกุศลผลบุญจังจากเมื่อดอกเมืองป่า พ่อเอ้ยขันวิญญาณของพ่อตกทุกข์ยุคขณะนี้ใกล้พ้นจากทุกข์ดอกนี้เด้อ ขันแม่นพ่อถึงสุขกายสุขยิ่งยิ่งให้สมดังดอกใจปองไอ้ป้าไปมันแม่น โอ้ยสู่สวรรค์บนฟ้าเทวดามาล้อมกันเป็นแถวทันทีบุญจะมีมากล้นกันภายหน้าสู่สวรรค์ชาติมาภายหน้า บุญพอมีให้ได้กลับมาเกิดในเดือนมาเป็นพ่อของวิรุธมาเป็นพ่อของ แม่แท้ละ อมรรัตน์กันดังเก่าดอกเด้อ เจ้าแม่ พ่อ วาลีแล้วกะว่า เอง เอง ย หมดแล้วไปผู้สิผูกนั่นน่ะกันหมดแล้วกะสิเศร้าตะบะกันยังกะสิท่าอยู่เด้อ โอ้ย โอ้ โอ้ย นางโอ้ยเอ็น ไอ้นาง อ้าวบัดนี้ขันเอิญวิญญาณพอวาลีก็เรียบร้อย ผูกแขนก็คงจะเรียบร้อย อวยพรก็เรียบร้อยสิแถมไม่อีแม่เม้งกับลูกลูกเล่าเบิ่งกะนางสาธุเด้อแม่เม้งเด้อบุญมือนี่ไก่ซาตึง ตึงบุญมือนี่ไก่ซาปง ปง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 น้อแม่น้อบุญมือนี่ไก่ซาปงปงปากกระเดียงในเมืองไทยได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงสายฟ้า ให้พลานำอยู่กุศลสู้รบเกี่ยวกาย แม่เอ๋ยแม่ย่ำมาเจ้านอนความจะปันพ่อผีพายกันลูกหลานแม่นอนหงายอย่าปันพ่อผีเป่าตื่นมือเศร้ากระเป๋าเจ้ารวนแต่ง โอ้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  สาธุเด้อพวกโยมแม่โยมพ่อโยนี่ก็คือดังเดียวกันพวกเพิ่นท่านไปแล้วให้ไหลขึ้นไปมองเก่าแน่เด้อทานบาทหนึ่งให้ได้กลับขึ้นโพลาสาว เด้อแม่เด้อกันผู้ใดท่านเศร้าให้ไหลขึ้นเป็นร้อยสาธุให้ไหลขึ้นไปมองเก่าแน่เด้อหลายกว่าเก่า น้อแม่น้อ แม่สมควรเอ้ย ผู้ใดท่านใบลอยให้ไหลเข้าผู้ละพันเด้อแม่เด้อ เด้อแม่เด้อ แม่จ๋า เมื่อนี่แม่ หาพอท่านเงินพันบ่ท่านมีจักคนอยู่ อันคิดต่อพวกเจ้าภาพหลายๆอยู่นี่พ่อสิได้บ่แบ่งพัน ได้บ่นอเอาผู้ใดสิเก่งก็กันลูกอีพอวาลีนะเอาผู้ใดเก่งผู้นั้นลูกก้อนเอาหนึ่งช่องช้ำ เอาละบางพี่และน้องสองคนเนี่ยลองเบิ่งฉันแล้ว บ่ว่าแต่ตะบิโลดเด้ออันเอี้ยได้ลุกขึ้นในสองเพิ่นเอี้ยบ่ต่อได้ว่าสิแล้วว่าเสร็จแล้วผู้เป็นเอี้ย เอี้ยก็บ่อยู่ น้องก็บ่เยอะโอ้นี่เอี้ยนั่งอยู่นี่ ซื่อๆอยู่ไพ่ให้มันหนักให้หยังกระดอแท้อีพอเฮาสิได้ตัว อยากได้เดี๋ยวนี้แม่ โอ้ยน้าแม่เมื่อนี่เดี๋ยวแม่เออพวกพี่น้องโยนี่กันคือดังเดียวกันไอ้มีสันละสันโสกำมังมีดีล้นมีรถนั่นมีหล่อเงินขายอ้อยขายมันขายเข่าขายปอขายบักทัวขายข้าวโพด ขายปีนี้ให้ได้ผู้ละสามหาบกะตาได้เงินเด้อสาธุ น้อแม่น้อให้ได้ผู้ละสี่หาบกะตา ผู้ละห้าหาบกะตาสาธุเอาเนี่ยเปียกมาจากได้